สวัสดีครับวันนี้เราอยู่สวนทุเรียนลุงเภานะครับ สวนทุเรียนลุงเภาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสวนทุเรียนนมสดครับคือใช้นมสดเนี่ยรดต้นทุเรียนนะครับ ตั้งแต่ออกลูกเล็กๆยันโตเลยครับ แล้วก็รสชาติหวานมันอร่อยเป็นสวนทุเรียนนมสดแห่งเดียวของประเทศเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าทุเรียนนมสดเนี่ยมันดกมากๆเลยครับ นี่ครับดูลูกนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ฮะดกจริงๆครับ นี่ดูจากโคนต้นนะครับ อันนี้ที่เราเห็นนี่คือพันธุ์ชะนี เดี๋ยวเราพาไปดูนี่ครับด้านนี้คือพันธุ์หมอนทองนะครับ พันธุ์หมอนทองจะตูดแหลมๆนี่ นี่ครับ เนี่ยดกเหมือนกันนะครับ โอ้ยแล้วก็รสชาติอร่อยหวานมันนะครับของสวนลุงเภาเนี่ยเขาเรียกว่าขายดีมากๆคือต้องเข้ามาซื้อที่สวนนะครับ ลุงไม่ออกไปขายข้างนอกด้วย นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ มาเที่ยวสวนลุงเภาแล้วก็เดินชมบรรยากาศกันได้ แต่เราพาเดินเข้าไปดูข้างใน โอ้ลื่นๆโอ้โหต้องค่อยๆเดินนะครับสวนลุง นี่ทุเรียน นี่ครับอ่า พาเดินชมเรื่อยๆทุเรียนที่นี่ปลูกประมาณห้าสิบปีแล้วแล้วก็ต้นใหญ่มาก ดูจากโคนแล้วก็อายุนะครับ นี่ มาดูบรรยากาศ นะครับดกจริงๆ นี่ นี่โอ้โหนี่ต้นนี้ต้นใหญ่นี่ประมาณเกือบ สองสามร้อยลูกได้นะครับ ออกก้านเลย นี่โหนี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ ดูดิดกจริง นี่ครับ
ทุเรียนตกใส่หัวเนี่ย
นี่
เหรอฮะ
ดูความ
เราเคาะของเราไงเราไม่รู้ว่ามันจะตกตอนไหนหล่นตอนไหน เราไม่รู้อ่ะ
สวัสดีพี่วูด้วยนะคะบอกว่าจะต้องตามรอยบ้าง
นี่ไงคะดูดูสิ
อ่า
แล้วนะคะมาได้เลยค่ะ
ทุเรียนอันนี้คือเนื้อทุเรียนสุก
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
อ่า
อันนี้อันนี้บ่มค่ะ
นี่คือบ่ม
ไปให้แม่
พี่ชนทิชานะคะสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ
อ่ามาดูใกล้ๆเลยอ่ะ นี่ครับ ทุเรียนหามมันจะแกะยากนิดนึงเนาะ
ใช่ยากค่ะอย่างลูกนั้นน่ะ
ใช่ปะ
ดูคุณป้าแกะทุเรียนนี่ค่ะ
ยาก
มันภูมันจะเหนียวเหรอครับ
เหนียวค่ะเปลือกเหนียว
นี่แต่นี่คือทุเรียนที่เราบ่มเนาะ
ไส้ไส้เขาจะเหนียวค่ะ
แล้วถ้าบ่มแกะง่ายกว่าไหมครับ
อันนี้บ่มค่ะถ้าสุกก็โอเคแกะง่ายค่ะถ้าหามยากทั้งนั้นเลย
อืม
โอ
ค่ะ
อืม้
ถ้าถ้าสุกก็จะแกะง่าย
เหลืองมากเลยนะคะคุณป้า
ค่ะค่ะใช่
อืม อ่ะคุณป้าแกะ
อันนี้คุณป้าไม่ใส่ถุงมือเลยเหรอเวลาแกะมือสดๆใช้กระดาษ
ทำไม่เป็นค่ะ ใช้กระดาษทำไม่เป็นค่ะทำไม่เป็นใส่ไม่เป็น
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นคือใส่ถุงมือไม่เป็น
คุณป้า
อืม
แกะ
มันแกะไม่ถนัด
อืม
ไม่ถนัด
คุณป้าแกะอีกก็ได้ครับจะอยากจะเห็นเนื้อ
อืม ป้าแกะอีก
ภูใหญ่ๆใช่
อยากจะเห็นด้วยใช่ไหม
เหลืองมากจริงๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่สมพรนะคะสวัสดีด้วยค่ะแล้วก็พี่อัชราพรด้วยบอกว่าทุเรียนปราจีนบุรีอร่อยมากๆเลยนะคะพี่ธนิสรด้วยค่ะ
นี่ค่ะนี่ ค่ะถ้าเขาบ่มได้ที่นะเขาจะแห้งมากแห้งและสวย
เห็นไหมแข็งกว่า ใช่ไหม อืมอันอันนี้คือ
สีนี่เหลืองมากๆเลย
ค่ะ
ยังอ่าทุเรียนชนิดนี้มีกินถึงเมื่อไหร่ครับป้า
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
แล้วเนี่ยหมดล็อกเนี้ยล็อกสุดท้ายเลยค่ะหมดแล้ว
ฮะ แล้วสุดท้ายของเดือนนี้แล้วโอ้ย
อืมหมดแล้ว
แล้วส่วนใหญ่ที่เหลือจะเป็นหมอนทอง
หมอนทองค่ะหมอนทอง
หมอนทองเอ่อ
หมอนก็น่าจะ ต้นเดือนพฤษภาน่าจะได้ค่ะ
อืม
น่าจะได้
โลเท่าไหร่ครับหมอนทอง
อืม
ร้อยห้าสิบปกติค่ะอืม
อ๋อ
ไม่แพงเลยเนาะ
ไม่แพงค่ะขายไม่แพง
ทุเรียน ทุเรียนนมสดของคุณป้าก็คือใช้นมสดรสทุเรียน
ค่ะตั้งแต่ลูกเล็กๆทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้ง จนกระทั่งเราตัดขายได้
อ๋อ
อืมเราก็จะหยุดพ่นแล้วทีนี้ เพราะว่า
ทำมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำมานานแล้ว
ของดีเลยนะคะทุเรียนนมสดนี่ค่ะยังไม่เคยลองนะคะต้องมาลองค่ะเพราะว่าเราเคยลองแล้วเนื้อมันจะแบบว่าเนียนนุ่มมากเลยมีความแบบหอมมันนะคะสวัสดีพี่
ค่ะ
ติ๊กต็อก ด้วยนะคะพี่ ติ๊กต็อก นะคะไม่ต้องอิจฉาค่ะพี่มาทานได้เลยนะคะพี่ชนทิชาด้วยนะคะบอกว่าจากสุวรรณภูมิชัดแจ๋วเลยนะคะคุณนายแม่ลูกสามด้วยนะคะบอกว่าอย่ากินเยอะค่ะมันอ้วนโอ้นี่ขนาดยังไม่กินก็อ้วนแล้วนะคะ
อาค่ะนี่
แล้วก็พี่คุณต้อมด้วยนะคะบอกว่าโคราชร้อนมากๆเลยนะคะตอนนี้ปราจีนร้อนไหมคะแม่
โอ้โหร้อนมากค่ะร้อนมาก
ร้อนมาก ยิ่งกินทุเรียนเข้าไป
แต่ทุเรียนอันนี้โอเคนะคะของเราไม่มียาของเราไม่ร้อนค่ะแต่อากาศร้อนเพราะเราไม่ได้แต้มยาไงคะไม่ร้อน
ยิ่งร้อน อ๋อ ไม่ร้อนเลย อ่า ไก่สอนค่ะบอกว่าปลาจีนก็มีทุเรียนด้วยนะคะว้าว แล้วก็พี่ฝนนะคะบอกสวัสดีด้วยพี่สถาพรด้วยนะคะบอกว่าอยากกินนะคะพี่หนูนาบอกเสียงดังฟังชัดมากเลยดูจากสระบุรีแถวหินกองค่ะแล้วก็พี่สวัสดิ์ พี่สวัสดิ์ชาตินะคะบอกทุเรียนปลาจีนอร่อยพี่นำแนมต้นหอมโป๊ยเซียนด้วยนะคะบอกว่าดูจากสามชุกนะคะพี่อิสรา